สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำต้นไม้นะคะ ใบสีเงินที่น่าปลูกมากๆเลยนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่า กระดุมใบเงินค่ะ ใครที่ชอบใบแบบเนี้ย ใบสีเงินแบบเนี้ย คือสวยมาก ใบเขาสีเดียวกับโอลีฟเลยค่ะ ต้นโอลีฟเลย เลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะคะ แล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ย อัตราการเติบโตอาจจะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติว่ารากเขาได้ลงลึกไปแล้วเนี่ย ถ้าปลูกในดินแบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะโตเร็วมาก ต้นที่เห็นนี้นะคะ ก็คือตัดแต่งไปแล้วเนี่ย ประมาณปลูกมาได้ประมาณหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ตัดแต่งไปแล้วเนี่ยประมาณปีเนี้ยสองครั้งแล้วนะคะ สองถึงสาม ครั้งแล้ว ก็คือแบบ ต้นก็โตเร็วอย่างที่เห็นเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าการดูแลง่ายง่ายมากๆ ใส่ปุ๋ยสุยเสมอให้ หรือไม่ก็เป็นพวกปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ แทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยด้วยซ้ำ อาศัยรดน้ำอย่างเดียว และสำหรับใครที่ชอบนะคะ ต้นไม้ใบสีเงินแบบนี้นะคะ ก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ น้องมีชื่อว่ากระดุมใบเงินนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ